So ada yang baru, kalau nganarindu, coba dengar lagu.
หยุด หยุดนี่คือการปล้นเอาเงินมาให้หมดถ้าไม่หมดแกโดนยิงได้เลยเอาไปเลยดิเอาไปเอาไป เอาไปฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ก็ชอบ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 เช่นกันฮ่าฮ่าจะเอาไปอันที่ชอบเฮ้ยพอเลยแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าขอบใจนะฮ่าฮ่า เฮ้ยอะไรแบทแมนมาทุกคนทุกคนคืนของไว้ที่เดิม reverse แล้วตายแล้วลิเชียวต้องซวยแน่ถ้าเกิดเราไม่คืน reverse ก่อน reverse ก่อนเร็วเข้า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 อย่านะอย่าอย่าอย่าฉันจะไม่ทำแล้วอย่าฮ่าฮ่า ลาก่อนเถอะไอ้พวกโจร ต้องเจอนี่ อย่านะอย่าอย่าอย่าฉันเลิกแล้ว อย่า ขอบใจมากนะเพื่อน ไม่เป็นไรไหนเนี่ยนายปลอดภัยละขโมยต่อได้ ทุกคนพอเราปลอดภัยแล้ว เอามาให้หมดเลยเออแบบนั้นแหละเออ อาฮาขโมยต่อเหมือนเดิมของเดิมๆเอาเลยมา ว้าวทีนี้แหละฉันจะได้เอากลับบ้านโดยไม่ต้องจ่ายตังค์เอาเข้าไปฟรีๆ เอ้ยไม่เอานะพอได้แล้ว ฮ่าฮ่า ขอบใจนะ